แรงมากเลยนะครับ ปั๊มน้ำตัวเล็กแค่ฝ่ามือเองนะครับผม แต่ว่าปั๊มน้ำขึ้นมาแรงมากเลยนะครับ ซึ่งตามสเปคของปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำได้อยู่ที่ หกร้อย ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดน้ำให้ดูนะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ สูงมาก แผงโซลาร์เซลล์กันน้ำนะ ฉีดน้ำให้ดูเลยนะครับ เอาไปทำเป็นน้ำพุหน้าบ้านสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ฟองน้ำเข้าไปนะครับ จำลองว่าเป็นน้ำพุนะ ถ้ามีหัวน้ำพุนะครับ น้ำก็จะพุ่งสวยเลยนะครับ ถ้าจำลองว่าเป็นน้ำพุนะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับว่าสูงขนาดไหนนะ อื้อหือ พุ่งสูงมาก สูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับสำหรับน้ำพุนะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับผม ส่วนตำแหน่งสำหรับการวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้หาจุดที่ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์แบบเต็มๆนะครับ เพราะถ้าหากว่ามีเงามาบดบังเนี่ย ตัวปั๊มน้ำก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ อ่าแบบนี้นะ ถ้าหากว่ามีเงาไปบังนะ เงาแค่ฝ่ามือนะครับ น้ำก็จะเบาแล้ว ถ้าหากว่ามีเงาแบบไปบังแบบเต็มๆนะครับ ตัวปั๊มน้ำก็จะไม่ทำงานแล้วนะ ท่านใดอยากได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ